พระพุทธชินราชอินโดจีนองค์ที่ผมเอามาให้เพื่อนๆรับชมในวันนี้นะครับ ก็จะเรียกว่า พิมพ์ต้อบัวขีดนะครับ พิมพ์ต้อบัวขีดเนี่ยก็ถือว่า เป็นอีกพิมพ์หนึ่งที่ได้รับความนิยมสูงเลยนะครับ ก็คือพระเขาจะหล่อออกมาได้สวยงามนะ และเอกลักษณ์ชัดเจนของเขาเลยนะครับ ก็ จะเป็นพระผิวพรรณมะละมีน้ำทองนะครับ องค์ที่ผมเอามาให้เพื่อนๆรับชมนะครับ องค์นี้ก็จะเป็นพระผิวพรรณเดิมนะ อย่างพวกนี้ ผิวพรรณเดิมมีน้ำทองตามซอกเลยนะครับ แล้วก็บริเวณด้านข้างเนี้ยก็จะมีคราบขี้กรวดฝังอยู่นะครับ ข้อดีขององค์นี้นะครับ คือซุ้มเนี่ยจะได้สัดส่วนเลยนะครับ ได้ balance เลยนะครับ ได้สัดส่วน ใบหน้าชัดเจนเลยนะครับ จมูกยังไม่แตะเลยนะ จมูกยังไม่แตะเลยนะครับ เดี๋ยวเราทำการส่ององค์จริงกันดู นะครับ บริเวณด้านหน้านะ บริเวณด้านข้างนะครับ ผิวพรรณตามซอกชัดเจนนะครับ น้ำทองตามซอกนะครับ งดงามมากผิวพรรณเดิม จมูกนี่ยังเดิมๆอยู่เลยนะครับ จมูกยังไม่แตกเลยนะ บริเวณด้านข้างนะครับ ผมมองว่า เขาเป็นพระที่หล่อได้ตรงนะครับ ด้านหน้าด้านหลังนะคือตรงกันเลยนะครับ เออและอย่างบริเวณด้านหลังนะเขาก็มีน้ำทองตามซอกนะ ผมถือว่าพระเขาเก็บมาได้ดีนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจ พระเดิมๆนะครับ องค์นี้ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจนะ นี่นะครับ คราบขี้กรวดฝังนะครับ องค์นี้พระเขาก็ต่อโค้ดชัดเจนนะครับ ต่อโค้ดชัดเจนนะ รอยตะไบเขาก็ได้ตามสูตรเลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ ก็สามารถโทรหาได้นะครับ เบอร์ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง หก ศูนย์ สี่ แปด สี่ แปด นะครับ หรือถ้าเป็น ไลน์ นะครับ ผมจะใช้เป็น ไลน์ แอด ก็คือ แอท เค โอ บี สี่ แปด สี่ แปด ครับ สวัสดีครับ